วันนี้นะครับก็มาขายเครื่องตัดผ้านะครับ ยี่ห้อมายมินนะครับ นี่ครับ เป็นเครื่องตัดผ้า ที่ รุ่นโบราณนะครับ ถ้าคนคิดว่าชื่อมายมินมันเหมือนกับ ลูกอมนะครับ ก็ใช่ ยี่ห้อมายมินนะครับ ยี่ห้อมายมิน อันนี้มันเครื่องมันไม่ได้ใช้นะครับ เครื่องโบราณนะครับ ใครต้องการแบบเครื่องโบราณลองมาเอาไปใช้ดูนะครับ มอเตอร์แรงนะครับ พวกรุ่นนี้ สนใจก็ลองทักมานะครับ นี้ซื้อมาก็ นานนะครับนี้เครื่องนี้ น่าจะอยู่ กับเรานี่ประมาณ ช่วงที่ยุค เครื่องทำผ้าแพงๆนะครับ เราซื้อมา 7,000 นะครับ ตัวนี้ นี่ปลั๊กนี่ก็ต่อตรงเลยนะครับนี่ตรงนี้ต่อสายตรงเข้าไปเลย สายเสียบหาไม่เจอต่อตรงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุด ล็อกตีนผี นะครับ เดี๋ยวจะลองเครื่องให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ดูโซ่ครับดูโซ่ ถ้าใครถนัดเครื่องแบบนี้อยู่เอาไปใช้ได้นะครับ ราคาถูกๆนะครับ ใช้งานได้นะครับใช้งาน สินค้าราคาถูกนะ สำหรับท่านใดที่ ต้องการเครื่องตัดรุ่นนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับท่านนี้มันไม่ได้หยอดน้ำมันไว้นะครับ ดูสภาพนะครับ สภาพก็ไม่ขี้เหร่นะครับ นี่ หินพวกนี้มีขายนะครับ หินลับมีดชุดนี้มีขายนะครับ พวกใน ออนไลน์มีนะครับ ก้อนหนึ่งใช้ได้นานนะครับ ถ้าไม่แตกนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้เครื่องแบบนี้อยู่นะครับ ลองมา เอาอีกสักตัวไปเก็บไว้นะครับ <laughs> ผมเก็บมา10 ปีแล้วครับ เก็บไว้นานนะครับ ราคาถูกครับ 3,000 เอาไปเลยครับ 3,000 แต่ต้องให้คนที่ใช้เครื่องรุ่นนี้เป็นหน่อยนะครับ ถ้าไม่เคยใช้นะครับ ก็ผมก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลย มันมีเครื่องหลายตัวนะครับ ก็ไม่ได้ใช้เลย เพราะว่า ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนมาก มีเครื่องอยู่ประมาณ4ตัวนะครับ นี่แหละครับ ก็ วันนี้ก็ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ ราคา 3,000 ถูกๆนะครับ